เปิดโลกนิทานหรรษา กลับมาพบกันอีกครั้งกับนิทานเรื่อง หนอนแก้วกับสายรุ้ง
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้เรามาพบกับนิทานสนุกๆอีกแล้วนะคะ
เอ๊ะวันนี้นิทานของเราชื่อเรื่องอะไรคะ
ๆหนอนแก้วกับสายรุ้ง
หูยน่าสนใจจังเลย และเด็กๆทางบ้านล่ะคะ อยากไปชมนิทานเรื่องนี้หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
กันเลย
ย
อุ้ยอ้ายเป็นหนอนแก้วสีส้มสดใส อาศัยอยู่ในสวนดอกไม้อย่างมีความสุข แต่ละวันอุ้ยอ้ายจะไต่ไปตามที่ต่างๆ ที่มีใบไม้ซึ่งมันชอบกิน แล้วตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเอร็ดอร่อย อุ้ยอ้ายจึงอ้วนท้วนและตัวโตขึ้นทุกวัน ยามบ่ายฝนตกลงมาพรำๆ ทำให้อากาศที่ร้อนอบอ้าวกลับมาชุ่มฉ่ำไปทั่วทั้งสวน เมื่อฝนหยุดตกพระอาทิตย์ทอแสงอีกครั้ง หยดน้ำฝนวับวาวสะท้อนกับแสงแดด อุ้ยอ้ายมองหยดฝนอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆหยดน้ำหนึ่งหยดหล่นติ้งลงมาใกล้อุ้ยอ้าย มันมีสีสันแพรวพราวเหมือนสายรุ้งบนท้องฟ้า
สวัสดีจ้า เธอคือใคร
สวัสดีจ้า ฉันคือหนอนแก้ว ชื่อว่าอุ้ยอ้าย แล้วเธอล่ะ
ฉันคือสายรุ้ง ฉันเป็นลูกของแม่สายรุ้ง ที่อยู่บนท้องฟ้านู่นไง
แล้วทำไมเธอลงมาอยู่ที่นี่ล่ะ
ฉันขออนุญาตแม่ลงมาเที่ยวจ้ะ เธอช่วยพาฉันไปเที่ยวหน่อยได้ไหม
ได้สิ ฉันรู้จักที่นี่ดี เพราะเป็นบ้านเกิดของฉันเอง
อุ้ยอ้ายพาสายรุ้งไปเที่ยวเล่นในสวนอย่างสนุกสนาน และแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกับสายรุ้งด้วย ใครๆก็ชอบสายรุ้งน้อยผู้แจ่มใส เหมือนกับที่ชอบหนอนแก้วอารมณ์ดีอย่างอุ้ยอ้าย อุ้ยอ้ายมีความสุขมาก และอยากเล่นกับสายรุ้งไปนานๆ แต่อุ้ยอ้ายรู้ดีว่าสักวันสายรุ้งก็จะต้องกลับบ้าน และตัวอุ้ยอ้ายเองก็ต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ฮ่า ไม่อยากคิดถึงวันนั้นเลย บ่ายวันหนึ่ง ท้องฟ้ามืดครึ้มด้วยเมฆสีเทาหม่น ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้ว นับตั้งแต่วันที่อุ้ยอ้ายพบสายรุ้ง สายรุ้งมองท้องฟ้าแล้วบอกว่า
ถึงเวลาที่ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ หลังจากฝนหยุด แม่สายรุ้งจะมารับฉันไป
ฉันไม่อยากให้เธอจากไปเลย เพราะเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
เธอก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเหมือนกัน ฉันจะไม่มีวันลืมเธอเลย
อุ้ยอ้ายกับสายรุ้งซุกตัวอยู่เคียงกัน ขณะที่ฝนตกพลั่งพลูลงมา เมื่อฝนหยุดสายรุ้งโค้งใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า สายรุ้งสวมกอดอุ้ยอ้ายแล้วบอกว่า
แม่สายรุ้งมารับเราแล้วล่ะ ลาก่อนนะ เพื่อนรัก
สายรุ้งยิ้มอย่างสดใสให้อุ้ยอ้ายแล้วหายวับไป อุ้ยอ้ายแหงนมองท้องฟ้าเห็นรอยยิ้มนั้นอยู่ในสายรุ้งใหญ่ อุ้ยอ้ายเฝ้ามองจนกระทั่งสายรุ้งค่อยๆจางหายลับตาไป คืนนั้นอุ้ยอ้ายทอใยยึดตัวติดไว้ใต้ใบไม้ แล้วนอนหลับไปอย่างอ่อนเพลีย อุ้ยอ้ายฝันถึงสายรุ้ง ในฝันนั้นอุ้ยอ้ายกับสายรุ้งสัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและจะอยู่ด้วยกันตลอดไป หลังจากนอนหลับสนิทไปหลายวัน อุ้ยอ้ายตื่นขึ้นมาในยามเช้าอันสดใส มันค่อยๆแทะเปลือกที่หุ้มตัวออกมา
เอ๊ะ รู้สึกว่าตัวเรามีอะไรแปลกไปแฮะ อุ้ยอ้ายรำพึง แล้วขยับขาออกเดิน แต่แผ่นอะไรก็ไม่รู้ ติดอยู่บนหลัง ก็โบกกระพือไปมา แล้วอุ้ยอ้ายก็ลอยขึ้นทั้งตัว
ขณะที่อุ้ยอ้ายกำลังงุนงงกับสิ่งประหลาดที่เกิดขึ้น ผึ้งกับแมลงปอก็ทักขึ้นมาพร้อมกันว่า โตเป็นผู้ใหญ่แล้วสินะอุ้ยอ้าย รู้ไหมว่าเธอเป็นผีเสื้อที่สวยมากจริงๆ ปีกของเธอก็มีสีสวยเหมือนกับสายรุ้งน้อยเลยนะ อุ้ยอ้ายกลายเป็นผีเสื้อสายรุ้งไปแล้ว ตอนนี้อุ้ยอ้ายเป็นผีเสื้อที่มีความสุขมากจริงๆ ไม่ใช่เพราะความสวยหรอกนะ แต่เป็นเพราะรู้สึกว่าได้โบยบินอย่างเบิกบาน ไปพร้อมกับสายรุ้งเพื่อนรัก ที่อยู่ในปีกของอุ้ยอ้ายนั่นเอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ
หลังจากเราฟังนิทานเรื่องหนอนแก้วกับสายรุ้งจบแล้ววันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆทำค่ะ
ค่ะ เด็กๆคะกิจกรรมของเราชื่อว่า กิจกรรมรุ้งกินน้ำค่ะ
อุปกรณ์ของเราก็จะมีสีน้ำค่ะ จานสีนะคะ อีกอย่างหนึ่ง cotton bud ค่ะ ที่คุณครูให้ไปจะไม่มี cotton bud นะคะ ที่บ้านของเด็กๆสามารถนำ cotton bud มาใช้ในกิจกรรมนี้ได้นะคะ
ค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะก็จะมีกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชื่อกิจกรรมว่าสีแสนสวยค่ะ สีแสนสวยนะคะ ก็จะมีวันที่กำกับไว้ด้วยเด็กๆดูดีๆนะคะ จะเป็นวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
อันดับแรกเราจะมาผสมสีให้ได้สีรุ้งกินน้ำก่อนนะคะ โดยเราจะมีแม่สีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีแม่สีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะผสมสีนะ เริ่มจากเอาสีน้ำเงินมาผสมกับสีเหลืองดูค่ะว่ามันจะเป็นสีอะไร เด็กๆทายกันนะคะ ผสมค่ะ เดี๋ยวใส่สีเหลืองเพิ่มไปอีกนิดนึง เด็กๆดูสิคะ เป็นสีอะไรคะ ว้าว กลายเป็นสีเขียวแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะเอาสีแดง มาผสมกับสีเหลืองนะคะเด็กๆ ดูสิคะว่าจะเป็นสีอะไร เริ่มมีสีเปลี่ยนขึ้นมาแล้วค่ะเด็กๆ ว้าว สีเป็นสีส้มค่ะเด็กๆ สวยจังเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาสีน้ำเงิน มาผสมกับสีแดง เด็กๆทายดูสิคะว่าจะเป็นสีอะไร ว้าว สวยจังเลยค่ะเด็กๆ กลายเป็นสีม่วงแล้วค่ะ วันนี้ครูฟ้ามีอีกสีหนึ่งเพิ่มมานะคะ เราอยากได้สีฟ้าค่ะ เราจะมีสีขาวเพิ่มมานะคะเด็กๆ สีขาวผสมกับสีน้ำเงิน จะกลายเป็นสีอะไรนะว้าว สวยจังเลย กลายเป็นสีฟ้าค่ะ ตอนนี้สีของเราก็ครบทั้งเจ็ดสี กลายเป็นสีรุ้งแล้วนะคะ สีค่ะ หลังจากที่เราผสมสีครบเจ็ดสีแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ามีสีอะไรกันบ้าง ม่วง คราม น้ำเงิน เขียว แสด แดง เหลือง
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ดูครูฟ้าผสมสีไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะมาวาดรูปกับคุณครูหญิงนะคะ วาดรูปสายรุ้งกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูหญิงจะใช้คัตเติ้ลบัดนะคะ เราจะวาดเริ่มจากก้อนเมฆก่อนค่ะ อ่ะ เอาคัตเติ้ลบัดนะคะ จิ้มสีเลยค่ะ ก้อนเมฆเราก็จะใช้สีครามหรือสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆก็หยักหยักหน่อยนะคะ อ่ะ เสร็จก้อนเมฆแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำสายรุ้งกันเลยค่ะ สายรุ้งสีแรกนะคะ เด็กๆ สีแรกก็จะเป็นสีม่วงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูหญิงหาสีม่วงก่อนนะคะ นี่ไง เจอแล้ว สีม่วง ปึ๊บ อ่า เริ่มเลยค่ะ สายรุ้งก็จะโค้งๆหน่อยนะคะ หนึ่ง สายที่หนึ่ง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีครามค่ะ สีครามนะคะ สอง ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะเด็กๆ นี่นะคะ สีน้ำเงินของเรา สีน้ำเงินค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวค่ะ นี่ค่ะ สีเขียว เดี๋ยวคุณครูเอาอีกนิดนึงนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เอ๊ะ เด็กๆว่าเป็นสีอะไรคะ ต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะ นี่นะคะ สีเหลือง ปึ๊บ อ่า สีเหลือง เด็กๆสามารถจิ้มซ้ำได้นะคะ ถ้าสียังไม่ค่อยติดค่ะ นี่ โค้งมาเลยค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปเหลือสีอะไรนะ สีส้มค่ะ นี่สีส้มของเรานะคะ ปึ๊บ อ่ะ จิ้มใหม่ได้ค่ะ ปึ๊บ ต่อไปครบหรือยังคะเด็กๆ อุ๊ย มีอีกสีหนึ่งค่ะ สีสุดท้ายในสายรุ้งของเราคือสีแดงค่ะ นี่สีแดง ปึ๊บ นี่ค่ะ สีสายรุ้งของเราก็ครบทั้งเจ็ดสีแล้วนะคะเด็กๆ สวยไหมคะ
ค่ะเด็กๆสีที่เหลือนะคะ เรานำมาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ครูฟ้าจะนำสีครามนะคะ มาตกแต่งให้ได้ก้อนเมฆอีกค่ะ อยากได้ตรงนี้ด้วยค่ะ หลายๆก้อนเลยค่ะ สวยจังเลย ครูฟ้าชอบค่ะ ก้อนเล็กๆอีกสักก้อนนะคะ เด็กๆ ว้าว เริ่มสวยแล้วค่ะ อีกหน่อยนึง เอาละค่ะ เด็กๆ ผลงานของเราก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆอย่าลืมไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ
อุ้ย
และอย่าลืมส่งผลงานมาให้เพื่อนๆและคุณครูได้ชื่นชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
หลังจากเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะเสร็จแล้ว รบกวนผู้ปกครองทำแบบประเมินการพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ให้คุณครูด้วยนะคะ ใบประเมินใบนี้จะทำทุกครั้งหลังจากทำกิจกรรมศิลปะเสร็จแล้วนะคะ รบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ